ซึ่งผมก็มีร้านใหม่มาแนะนำนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ใหม่ของผมเองครับก็คือร้าน Smart Shop นะครับซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่แต่ว่าบอกเลยว่าไม่เกรียนแน่นอนนะครับถ้าเขาเกรียนผมให้เกย์เลยนะครับโอเคนะครับนะก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วก็กดคำว่าดูทั้งหมดนะครับก็จะมีเกมให้คุณเลือกนะครับเช่นเบสบอลนะครับไอซิมูเลเตอร์หรือเป็นแบบ The Kipidi นะครับก็ผมก็จะมาลองให้ดูว่าเขาไม่โกงนะครับก็การผมก็ทำการเติมไปแล้วครับสี่สิบเก้านะครับก็กดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับสามารถเติมได้สามแบบนะครับเป็นอังเปาสแกน wallet หรือธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคแล้วกดไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมเนี่ยจะมาลองให้นะครับก็คือเป็นการซื้อ ไอ ดี นั่นเองนะครับแต่ว่าผมถนัดซื้อตรงนี้มากกว่านะนี่ครับราคาจะอยู่ที่สี่สิบเก้าบาทพอดีเลยนะครับผมเนี่ยทำการกดไปที่สั่งซื้อสินค้านะครับก็หลังจากที่เราเนี่ยอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยแบบว่าถูกใจก็สามารถกดซื้อเลยนะครับผมไอ้น้องโอเคนะครับแล้วก็ดูกันว่าเนี่ยรหัสนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมากนะครับมาดูซิเอาล่ะหลังจากเราเข้าแล้วเนี่ยก็ทำการกดที่ unit นะครับดูที่ว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับอืมถ้าคุณตรงนี้เนี่ยคุณก็ได้แบบว่าเป็นตัว mythic ไปเลยนะครับแบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะครับก็ส่วนใครอยากได้ราคาถูกๆ ไอ ดี ที่พร้อมเล่นนะครับก็แนะนำไลน์เลยนะครับ Smart Shop นะครับไม่เกณฑ์แน่นอนนะลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมโยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กันในแมปเบนเทนนะฮะจริงๆแมปมันไม่ใช่เบนเทนหรอกนะครับแต่ว่าตัวเกมมันก็คือเบนเทนนั่นแหละก็ขออนุญาตเรียกแมปเบนเทนละกันนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตอนแรกผมไม่คิดจะกลับมาเล่นอยู่แล้วถึงยอดวิวมันจะเยอะก็ตามซึ่งก็ไม่รู้มันเยอะเพราะอะไรเหมือนกันนะครับผม <laughs> แต่ว่าจริงๆเนี่ยทุกคนคือผมไม่ได้คิดว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีอะไรคอนเทนต์ให้เราทำเยอะขนาดนั้นแต่แบบคือผมมาดูช่องต่างชาติปุ๊บอือหือมันมีอะไรทำเยอะมากมากแบบถึงน่าจะขี้เกียจทำเลยซึ่งค่อนข้างน่าสนใจเลยก็เพราะว่ามันไม่มีแค่ตัวละครแบบว่าเอเลี่ยนนะครับแต่มันจะมีพวกพลังพิเศษเช่นดาบของพวกเอ่ออัศวินอมตะหรือว่าก็แบบเวทของพวกแบบพวกแบบไอ้แบบพวกของชามเคสเตอร์นะแล้วก็มีพลังวาร์ปของพาดอกด้วยนะซึ่งไอ้เหี้ยแม่งมีของให้ทำเยอะมากนะโอเคก็อย่างแรกเลยแล้วผมวันนี้ไม่มีอะไรมากครับก็แค่จะมาเป็นคลิปกลับมาในการเปิดตำนานและการคลิปว่าไม่นับละกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นการเปิดตำนานแบบนี้ยาวๆเลยละกันก็คือวันนี้นะครับผมได้ทำการไปทำการปลดล็อกตัวละครใหม่ซึ่งตัวละครเบนเทนเนี่ยเริ่มมาทุกคนมันก็จะมีประมาณสิบตัวนะครับมีไดมอนด์เฮดเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวกันง่ายๆนะครับอ่ะนี่แล้วกันทุกคนเอาเดี๋ยวโอเคก็มีฮีทบลัสนะครับผมไวมัสนะเลมอนเฮดอ่าเอสเรสนะออกเสียงถูกเปล่าไม่รู้นะครับผมตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เอ่อ ไอเตี้ยแล้วกันไอเตี้ยจำชื่อไม่ได้ โฟร์อาร์ม สติงไฟ แล้วก็ลิปจอลิปจออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อัปเกรดนะครับผม แล้วมึงจะมาติดกูทางไหมไอ้เจ๊กเลผมติดได้อีเวนนี่เฮ้ยพุ่นทีนเนี่ยฮะ ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้บ้านทุกคนโอเคไปกินไหนละถึง S อ่าอะไรวะ อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมชื่อเดี๋ยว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 ลืมชื่ออ่า waiting file อ่า waiting file อ๋อถึงถึงอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด แล้วก็เป็นตัวผี อ่าตัวผีชื่ออะไรวะ โกดฟีกวะโกดฟีก อ่าแล้วก็ตัวนี้ผมเป็นตัวผมขึ้นได้ใหม่แล้วคือ Cannonbolt นะ นี่ Cannonbolt ตัวใหม่นะที่ผมเพิ่งได้มานะซึ่ง <laughs> Cannonbolt เฮียโคตรเท่ พี่แป๊ะน้อง Cannonbolt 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 เลยก็ ไหนๆก็ได้ตัวใหม่มาแล้วก็ตั้งชื่อคลิปแล้วก็คือมารีวิว Cannonbolt นะครับก็ วิธีการหาตัว Cannonbolt เนี่ยเราต้องแบบว่าเลเวลสิบนะซึ่งเลเวลทุกคนมันก็อยู่ตรงนี้นะนี่ซึ่งอันนี้ผมไปดูมานะคือเขาบอกว่า ยิ่งเลเวลเราสูงนะทุกคน เอ่อเราก็สามารถปลดล็อกเอเลี่ยนได้เยอะขึ้นแล้วก็สามารถไปอัปเกรดนาฬิกาได้ซึ่งมันจะมีสามอันนะคือตอนเด็กตอนอายุมาสิบห้า สิบหกตัวอย่างแล้วก็แบบนั่นแหละคนผมจำไม่ได้นะแต่ว่ามีสามอันนะอันนี้ก็ผมยังแบบว่าเป็นร่างเด็กอยู่สิบขวบนะครับผมก็ มีแค่นี้นะครับ <laughs> มา ก็เลือดของ Cannonbolt ก็ถือว่าเยอะนะทุกคนสามร้อยห้าสิบเลยนะทุกคน มาที่มาแล้วน้อง Cannonbolt Cannonbolt เฮีย Cannonbolt ติด Cannonbolt Cannon what the hell Cannonbolt Cannonbolt <laughs> กูชอบอ่ะเริ่มติดแล้วเกมแม่งปั่นดี เปลี่ยนแล้วช่องวันพีซ มาทำเป็นเทนดีกว่าไอ้นะ แล้วก็อันนี้ทุกคนนี่ไงเป็นพวกดาบนะเห็นไหมเนี่ยต้องใช้เลเวลถึงสามร้อยอันนี้เท่าไหร่อันนี้ก็ใช้อันนี้ก็น่าใช้ออกสามร้อยห้าสิบนะครับนะ มีดาบมาใช้ด้วยนะครับนี่ห้าร้อยนะครับผมแล้วก็พวกนี้ก็จะแบบเท่าไหร่นะ อันนี้ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เบอร์ร้อย อันนี้นึงนะ โอ้ยมันมันอ๋อเดี๋ยวอ๋อมันเริ่มเดียวกันเหรอ โอเคเริ่มเดียวกันอันนี้ร้อยนะครับ อ่ะก็ เรามาลง dungeon เลยแล้วกันในการใช้ Cannonbolt นะนี่ก็เป็นการใช้ครั้งแรกเลยไม่ว่าเก่งหรือเปล่าแล้วก็มาลองดูละกันนะครับทุกคนนะ ก็วิธีการหาออมิทิกนะครับก็ไปดูคลิปเก่าได้นะทำไว้แล้วนะครับผม อุ้ยเกมมันจริงๆเกมมันมีอะไรทำเยอะมากเลยนะมันมีมันมีนี่นะมันมีนี่นะไอเอเนเอ็กอะเอ๊ะ ใช่ป่าวว่าเอเนเอ็กไอตัวดำอ่ะไอตัวดำมืดอ่ะเออ <laughs> ใช่บางจำไม่ได้เหมือนกัน เออมันมีงั้นด้วยนะมันโคตรเท่อยากได้มากอ่ะ แล้วนี้ก็เดี๋ยวเราใช้วันนี้ไปก่อนละกันนะครับผม ก็นะครับผมอันนี้ผมอธิบายสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมก็ผู้เล่นใหม่นะครับ เกมนี้นะครับผมมันจะไม่ save auto ให้นะครับ ทุกคนจำเอาไว้นะย้ำว่าจำเอาไว้ เกมมันไม่ save auto นะครับคุณต้อง save เองนะครับผมก็วิธีการ save ก็คือพิมพ์คำนี้นะครับผมนี่ทับ save นะครับผมซึ่งเออผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรก็ใครรู้ก็อธิบายกันหน่อยแล้วกันผมไม่รู้นะอันนี้ไม่ทราบจริงนะครับรู้แค่อันนี้ save นะมันจะเป็นการ save ข้อมูลแบบเช่นเลเวลเราอะไรอย่างงี้ทุกคนโอเคได้เวลาออกลงแล้ว Cannonball Cannonball แล้วมันมีแต่งอะไรอย่างงี้บอกว่าจะแต่งเหรอซิว่าแต่งเล่นเท่คนเท่ดิ Cannonball Cannonball เฉย Cannonball เฮ้ยโคตรเท่อะนี่เลยแบบชั้นนำแบบชั้นนำไหมน้องแบบชั้นนำ Cannonball ชนเลยไอ้ชนแล้วไม่เหมือนวะชนแม่งเลยชนแม่งเลยไอ้นี่นี่แน่ดูไม่แรงเลยมันดูไม่แรงเลยนะทุกคนดูดิไอ้ Cannonball เนี่ยชนแม่งเลย <laughs> พุ่งชนเลยไอ้น้องพุ่งชนเลยพุ่งชนเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยก็ก็ก็โอเคอยู่มั้งสองทีตายนะครับแต่ว่า cooldown skill ค่อนข้างช้านะชนแม่งเลย Cannonball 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 ตัวตัวมีแค่เนี้ยกูถามจริงเออโอเคเฮ้ย Cannonball Cannonball โอ้ยกูอยากเปลี่ยนตัวแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมันก่ำมากเลยคนมันโคตรก่ำเลยนะแต่ว่าตัวมันค่อนข้างเอาเฮียไม่โดนอีกเฮ้ย Cannonball นี่แน่ตัวตัวมันก่ำจัดเลยว่ะน่าเป็นตัวแบบว่าเอาไปเคลื่อนที่เฉยๆนะทุกคนผมว่าน่าจะเล่นไม่ดีป่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าผมว่ามันมี skill ไม่มี skill ตีแค่ skill เดียวผมไม่ได้มากด V ได้นะมันกดแค่ในแค่ แซด เอ็กซ์ ซี นะครับผมอย่างนี้แค่นี้นะครับเนี่ย skill แค่นี้จุ่มอ่ะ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 ชิบหายแล้วชิบชิบชิบหายแล้วโอเคเฮ้ยเกือบหลับแต่กลับมาได้ไอ้น้องพี่หมาน้องเด้งเลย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 ไอ้น้องเด้งเลยเด้งเลยมันช่วยอะไรกูไอ้เด้งเด้งเนี่ยมึงช่วยอะไรกูนี่ลงชนมาดิน้องเฮ้ยเรียบร้อยแล้วทุกคนลาก่อนไม่นะโอ้หมดเวลาอ้าวโอเคหมดเวลาแล้วโอ้โอ้ไม่นะอย่านะน้องเฮ้ยไอ้บอทโง่ขึ้นมาไม่ได้หรอไอ้โง่พวกมึงอะพวกมึงโง่เกินนะปะบอทเกมนี้มันค่อนข้างโง่แล้วด้วยนะเนี่ยบอทมันไม่ค่อยไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่แค่แบบยืนรอใช่ไหมยืนรอชิวๆเลยทุกคนขึ้นมาดิน่าจะขึ้นมาดิครับเฮ้ยยืนขึ้นมาดิครับยืนขึ้นมาดิครับกระจอกว่ะทุกคนตอนนี้ก็ระหว่างนี้ก็รอนะนาฬิกามันเอ่อชาร์จพลังงานเสร็จนะครับผมก็ต้องบอก <laughs> เออนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นการลงดันนะดันเกมนี้ถือว่าลงง่ายๆนะไม่ลงไม่ยากนะนะมีแค่ห้า wave เองนะทุกคนห้า wave ห้า wave โอเคก็ใช้ตัว เอิมผมจะแปลงร่างเป็นคีดบาร์ก็ไม่เป็นไรครับฟูอาร์มก็จะได้อยู่ละมั้งนะ <laughs> ฟูอาร์มก็จะได้อยู่ละมั้งนะเจะเย้ย พี่ชายก็โดดสูงเกิน นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะไอ้น้องเฮ้ยฟูอาร์มก็เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย สี่แขนสองหำ <laughs> ไอ้เวนคือ เออช่างมันเถอะไม่พูดดีกว่าติดติดเหลือง ตบเลยตบเลยไอ้น้องตบเลย ยำกำมอม เอาไปกินไม่ออก ตบเอาเฮ้ยไม่ใช่เออเออช่างมันเถอะ <laughs> ติดกูแล้วช่างมันเถอะเอาตบเลยนี่ตบเลยขึ้นเลยต่อยแม่งเลยต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยเฮ้ยหัวหน้ามันมาแล้วถ้าเวลาทำบั๊ก <laughs> ถ้าเวลาทำบั๊กแล้วไอ้น้อง ตบเลยด้วยคลื่น แล้วก็ทุบพื้นไปหนึ่งทีนี่ แล้วก็สแปมนะครับผมสแปมไปเลยสสเออ spam skill ไม่ออก skill cooldown ช้านะครับผมเกมนี้ สแปมไปเลยทุกคนสแปมไป cooldown เกมนี้มันช้าจริงนะมันช้าแบบช้ามากนะครับผม อีว่าแล้วกดติดนะครับ นี่นะนี่นะนี่นะ ยืนแข็งไปเดะไอ้นาง อัศวินอมตะไม่อมตะเลยไอ้คิมโมอะ <laughs> ไม่ไม่อมตะตรงไหนเลยคิมโมนี่แน่ เดี๋ยวก็ตายทุกคนเดี๋ยวก็ตาย หรือเปล่าวะ เนี่ยตีไปเรื่อยนะครับ ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย อ่ะตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยไม่นะไม่นะ เฮ้ยจึ๊บอ้าว ที่หมายแล้วเวลาจะหมด ไม่นะ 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 แย่แล้ว no เอิมพี่ครับ เอ่อรอผมสักประมาณสักเอ่อห้านาทีนะพี่ชายนะเดี๋ยวยืนรอไปก่อนนะพี่ไม่ได้รีบนะพี่ชายโอเคนะ ก็ระหว่างนี้ทุกคนก็ขอตัดก่อนละกันรอนี่ cooldown เสร็จนะครับ โอเคนะครับทุกคน cooldown เสร็จแล้วนะครับโอ้เจ้าเจ้าชิบหายแล้ว คือมันต้องกดตัว R เว้ยคือคือเรากดตัว R มันจะเป็นการแบบว่าสามารถเลือกได้แต่ว่าผมไม่ผมไม่กดตัว T คือแปลงร่างเลยแบบสุ่มนะครับซึ่งก็เอาอีกแล้ว <laughs> มือมือกูไวอีกแล้วไม่เป็นไร ไดมอนด์เฮด จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มโดนปะวะโอ้ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่ากลางอาณาเขต <laughs> นี่แน่ เอิม ง่อยแท้โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลางอาณาเขตเอาอย่างเหรอกลางอันเอา กลางอันเอาอย่างอีก กลางอันเอาอย่างอีก กลางอันเอาอย่างอีกเฮ้ย กลางอาณาเขต <laughs> นี่แน่ทุกคนทุกคนนะ แล้วก็หลังจากที่เราจบ wave นะครับคุณก็มันก็ทำการเตะเราออกภายใน ห้าสิบ วินะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการกด save ก่อนนะครับด้วยการพิมพ์แบบนี้นะครับ อ่ะ save ไปนะครับผม ก็เอาชัวร์เนาะ เอาชัวร์ก็พิมพ์รอบนะ เอาชัวร์นะ อ่ะนี่ครับ อันนี้ อันนี้คือชัวร์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือ save ไปแล้ว คือเวลจะไม่หายแล้วนะครับ ก็อ่ะทำการกดออกมาได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมในคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ บ๊ายบายครับผม วัยรุ่นเบนเกทุกคนครับ แต่กูไม่รับหน้าที่นี่ไม่ได้วะหน้าแม่งฮาเกิน